สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map Close Your Eye หรือว่าปิดตาของคุณเอาไว้ บอกก่อนนะว่าใน map นี้เนี่ย มันก็จะเป็น map แนว มันก็เป็น map แนว horror แหละ แต่ว่าอ๋อมันก็มีอุลังอุตังเข้ามาเล่นนะ คือใน map นี้เนี่ยมันก็จะเป็น map แนว horror หรือว่าแนวสยองขวัญ เหมือนกับว่าเราต้องปิดตาเราเอาไว้อะเพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดนั่นเอง และนี่ก็คือเหล่าพวก monster หรือเปล่าที่เราต้องเจอใน map นี้ โอ้โห เดี๋ยว มันดูสยองมากเลยนะ มันจะ horror หรือว่ามันจะสยองขวัญแค่ไหน โดยการที่เราเนี่ยไปนั่งเก้าอี้นั่นเองนะ มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเล่น สอง คน สาม คน สี่ คน ห้า คน รู้สึกว่าเล่นเต็มที่ได้ประมาณ ห้า คนนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มานั่งกับเพื่อนดีกว่านะ นี่ก็มานั่งกลุ่มนี้ รู้สึกว่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มชุดดำนะ เพื่อนข้างๆเรานี่คือใส่ชุดคล้ายๆพี่นิวเลย ขออีกสองคน ขออีกสองคนอ่ะ ตอนนี้ก็มีคนมานั่งแล้ว อ่ะ อุ๊ย มาแล้วทุกคน เคล็ดลับอย่าปิดตาของคุณนานเกินไป อ่า ถ้าเกิดเราปิดตาของเรานานเกินไปเนี่ย เราอาจจะตุยได้ เมื่อใดที่คุณเห็นสิ่งแปลกประหลาด เพียงแค่คุณปิดตาของคุณเอาไว้ ดังนั้นคุณควรเอาชีวิตรอดจนถึงหกโมงเช้าอ๋อตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะทุกคนเห็นเวลาไหมคือจะบอกว่าเราอะ ต้องเอาชีวิตรอดจนถึง อุ้ย คือในอ่างน้ำนั้น มันดูสยองจุง เราต้องกดตัว F นะ นี่อันนี้คือปิดตานะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครเล่นในคอมเนี่ยให้กดตัว F นะ แต่ว่าถ้าเล่นในมือถือเนี่ยพี่นิวว่ามันก็น่าจะมีปุ่มให้เรากดอยู่ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดนะเพื่อน เพื่อนหายไปไหนหมด แล้วเราจะเจออะไร เฮ้ย ทำไมโคมไฟมันสั่นแบบนั้นน่ะ แล้วมันจะร่วงลงมาหรือเปล่า ถ้าเกิดโคมไฟมันสั่นแบบนั้น อ๋อ นั่นไง เพื่อนเราอยู่ด้านล่างตรงนู้นทุกคน เราเจอเพื่อนเราคนนึงแล้วอยู่ด้านล่างตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะตอนนี้เนี่ยจะเป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะ แต่เหมือนว่าเมื่อกี้ ว้าว้าปิดตา ว้าย ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี เมื่อกี้เห็นตุ๊กตาหมีไหมโอ้ โอ้ปิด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  ปิด โอ้ยสยองมากทุกคนเห็นไหม ถ้าเกิดใครดูทัน โอ้โห เกือบปิดตาไม่ทัน บ้านหลังนี้นี่คืออะไร มี monster มีผีเต็มบ้านเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง ๆ บ้านนี้ เฮ้ยอะไรอะเพื่อนเราตุยไปแล้วทำยังไงช่วยได้เหรอ เฮ้ยช่วยชุบชีวิตเพื่อนได้ เหมือนใน map อีเวนต์เลยอะอุ้ยชุบชีวิตเพื่อนได้เหรอ เพื่อนตื่นมาก่อน โอเค โหเราสามารถชุบเพื่อนได้ด้วย เพื่อนถ้าเกิดเราตุยอะอย่าลืม เฮ้ย อะไรอะไรอะไรไฟดับ เดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าเราต้องไปซ่อมไฟทุกคน เพราะว่าตอนนี้ไฟในบ้านดับ เอ้าเพื่อนเราตุยอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนเราก็ตุยบ่อยมากเลยคนนี้ คนเดิมด้วยที่ตุยเนี่ยเอาช่วยกันก่อน ช่วยเพื่อนก่อน โอเค เดี๋ยวนะ เราต้องไปซ่อมไฟเพื่อน มาแล้ว มาแล้วอะเด้อรีบปิดตา ปิดตาทัน เฮ้ย ใครโดนอะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้รู้สึกว่าครั้งนี้ผีบุกหนักมากเลยทุกคนอ่าตอนนี้เพื่อนผู้ชายเราก็ตุยรอบที่สามแล้วอ้าวชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนโอเคคือเดี๋ยวนะตอนนี้คือไฟดับเราต้องไปซ่อมไฟก่อนโอเคตอนนี้เพื่อนผู้หญิงเราซ่อมไฟเสร็จแล้วโอ้ยเฮ้ยอะไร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 อยู่ข้างหลังโอ้ my god ไปยังเพื่อนมันไปแล้วเพื่อนโอเคเมื่อกี้เพื่อนเราก็ปิดตาเหมือนกันโอ้พอมันจะมาข้างหลังมันก็มาเลยเหรออู้โอ้มีรูปภาพครูบาดี้ด้วยอย่าบอกนะว่าครูบาดี้เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอ่าตอนนี้เราก็ทำการซ่อมไฟในบ้านเสร็จแล้วไฟจะดับอีกหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดาทุกคนนะเสมอมีความสุขไม่มีไม่มีความสุขเลยมันจะมาด้านหลังหรือเปล่าเนี่ยออคือไฟในบ้านมันติดแล้วตอนเนี้ยอันนี้คือห้องน้ำนะ ว้าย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 เมื่อกี้เหมือนเสียงผีกรี๊ดอ่ะ เพื่อนเราจับกลุ่มกันไว้นะเราอยู่กันสามคนนี่ก็ไม่กล้าเดินไปไหนเลยคราวนี้เดี๋ยวมันจะมาด้านไหนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วเอออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะหกโมงเช้าแล้วทุกคนนั่นไงตุ๊กตาหมีมาแล้วโอ้มาเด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 ้ปิดตา แค่หลับตาเท่านั้นเสียงอะไรอีกโอ้โหอันนี้มันตัวใน map Doors นี่หว่าตัวอะไรนะลืมแล้ว Seeker เออเหมือนตัว Seeker อ่ะใช่โอ้โห Seeker ใน map Doors อ้าวว้าวว้าวโอ้โอ้ดีนะกระพริบตาทันอุ้ยเนี่ยพอมันมามันก็ชอบมาแบบนี้ทุกคนนะมาห้องนี้กันดีกว่าเพื่อนเออมาห้องนี้กันดีกว่าเนาะห้องนี้มีอะไรปะเนี่ยอันนี้คือห้องนอนเราใช่ไหมรู้สึกว่าไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยมาบ่อยเหลือเกินนะ ว้าว้าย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 อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตอนนี้เป็นเวลาตีสองครึ่งแล้วทำไมเวลามันเดินช้าเหลือเกินโอ้ยห้องนี้ห้องนี้น่ารักมากเลยอะเป็นห้องใครก็ไม่รู้เนี่ยเป็นห้องที่แบบว่าสีชมพูฟุ้งฟิ้งน่ารักมากได้ยินเสียงเหมือนตุ๊กตาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเห็นเห็นผีตรงประตูนะเมื่อกี้เพื่อนไม่ไปไหนอะเพื่อนไปไหนเราก็ไปด้วยนะเรากลัวนะเพื่อนนี่มันห้อง Seeker ปะเนี่ยมีดวงตาแปะอยู่เต็มห้องเลยอะอุ้ยอ้าวเพื่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนทำไมเพื่อนตุยอะหรือเออโอ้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 เอาตอนนี้เพื่อนฟื้นแล้วโอเคเฮ้ยดวงตาหายไปแล้ว เฮ้ยเนี่ยมันชอบมาข้างหลังแบบเนี้ย มาลุ้นกันทุกคนว่าเราจะรอดถึงหกโมงเช้าไหมแต่ว่าถ้าเกิดเรามีเพื่อนช่วยชุบเราเนี่ยก็มีสิทธินะที่เราจะรอดถึงหกโมงเช้าหรือว่าอยู่ตรงนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าเออใช่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยผีมันจะมาข้างหลังเราไม่ได้ไงเพราะว่าเรายืนชิดกำแพงเฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีตรงนี้ โอ้ยโอ้โอ้ เนี่ยอยู่ดีพื้นตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นพื้นกว้างๆอ่ะทุกคนนะในไงมาแล้วซิกซิกมาอีกแล้วโอ้ยมันโหมันวิ่งทั่วบ้านเลยอ่ะเอาจริงนะบ้านหลังเนี้ยต้องทำบุญว้าว้าวมันกระโดดลงมาตรงนั้นมันกระโดดลงมาตรงนั้นโอ้โหเนี่ยเมื่อกี้มันกระโดดลงมาตรงนี้เลยชัดๆเลยตอนนี้เป็นเวลาตีสามแล้วทุกคนอันนี้ห้องอะไรอ่ะโอ้มีห้องอันนี้ด้วยอ่ะโต๊ะสนุกเกอร์รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีหลายห้องเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันตุ๊กตาหมีที่มันแบบว่าวิ่งตามนี่หว่า เฮ้ยมันชอบมาข้างหลังอ่ะทุกคนมันชอบมาข้างหลังเราทุกทีเลยแล้วนี่คือห้องอะไรห้องนี้ห้องนี้เหมือนกับว่าเป็นโรงรถแล้วทำไมเพื่อนเราลอยได้อ้าว อ้าวอ้าวปิดตาไปก่อนปิดตาไปก่อนเพื่อน ว้ายโหเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย มันบั๊กปะน่ะอ้าวผีบั๊กไปแล้วทุกคนของแท้ผีติดบั๊กคือจะบอกว่าไม่ต้องปิดตาผีก็ไม่หลอกเพราะว่าผีติดบั๊กไปแล้วเท่าที่สังเกตนะบ้านหลังเนี้ยสิ่งของเนี่ยมันจะหายไปเองแล้วสิ่งของมันจะย้ายไปเองนะ เฮ้ยอะไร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 ในบ้านนี้นี่คือผีชอบกรี๊ดมากเลยนะบอกเลยตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วทุกคนตีสี่แล้ว เออเออปิดตาไว้ก่อนปิดตาไว้ก่อน ผีกรี๊ดปิดตาไว้ก่อนไม่รู้แหละอันนี้ห้องอะไรอ่ะอุ้ย เหมือนกับว่าไฟดับไปแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็ลงมาซ่อมไฟเหมือนเดิมนะอ่าโอเคแล้วก็มาซ่อมไฟจะบอกว่าในระหว่างทางที่เรามาซ่อมไฟเนี่ยโอ้โหผีมันก็อ้าว อ้าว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 เห็นไหมล่ะผีมันมาขัดจังหวะโอเคตอนนี้เพื่อนเรากับเราช่วยกันซ่อมไฟเสร็จแล้วทุกคนคิดว่าถ้าเกิดเป็นอ้าว อ้าวเมื่อกี้ผีโอ้แต่ว่ามันหายตัวไปก่อนหันหลังไปเจอพอดีบอกเลยว่าในบ้านนี้เนี่ยต้องทำบุญยกใหญ่เพราะว่าผีเต็มบ้านเลยแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าเหลือแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ฉันจะกินคุณที่ยังมีชีวิตอยู่อุ้ยน่ากลัวอุ้ยอุ้ย เพิ่งบนโต๊ะเมื่อกี้บนโต๊ะอาหารไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่พิซซ่าเมื่อกี้มันไม่ใช่พิซซ่า <laughs> สังเกตว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยผีมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวอ้าวอ้าวปิดตาก่อนปิดตาก่อนมันก็จะมีผีหมีอ่ะแล้วก็ผีซีกแล้วก็ผีอะไรตัวดำๆก็ไม่รู้อ่ะสังเกตไหมว่าถ้าเกิดเพื่อนเราปิดตาเนี่ยผีมันก็จะหายไปด้วยเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องปิดตาคนเดียวอ่ะเออถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ยปิดตาผีมันก็จะหายไปเองโอเคเข้าใจแล้ว เออข้างหลัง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 อ้าวโอ้ โอ้เต็มเต็มเลยแล้วตอนนี้เพื่อนก็ช่วยชุบเราขึ้นมาแล้วโอ้โหจะบอกว่าเมื่อกี้เราปิดตาไม่ทันหรอเพราะว่ามันเป็นเวลาใกล้จะหกโมงแล้วไงโอ้โหเราได้สัมผัสความตุยแล้วเมื่อกี้นี้โอ้ปิดตาก่อนปิดตาเอาไว้ หลับตาลงก็คงไม่เจอเอาแล้วตอนนี้มันใกล้หกโมงเช้าแล้วทุกคนแต่ถ้าเกิดเราปิดตาบ่อยเกินไปหรือปิดตานานเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะแต่ว่าตอนนี้มันใกล้จะเช้าแล้วอุ้ย เฮ้ย โอ้บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใกล้จะหกโมงเช้าแล้วเราจะรอดใช่ไหมเราต้องรอดเพื่อนเราต้องรอดมันต้องรอดอยู่แล้วปะล่ะแก้ไขความผิดปกติทั้งหมดเพื่อหลบหนีอ้าวเพื่อนตุยเดี๋ยวช่วยชุบเพื่อนก่อน เอ้ยมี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 โอ้โหมีเพื่อนตื่นก่อนเพื่อนตื่นโอเคอ๋อเหมือนกับว่าต้องทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันดูไม่มีสิ่งผิดปกติไงทุกคนนะอ๋อนี่ไงเราต้องมาเก็บสิ่งผิดปกติในบ้านแบบนี้อ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดมันมีอะไรแปลกปลอมในบ้านหลังเนี้ยเราก็ต้องแบบอุ้ยไฟดับอีกแล้วอะไรเนี่ยเราก็กลับมาที่ห้องน้ำตรงนี้เดี๋ยวนะเหมือนกับว่ามันมี สิ่งแปลกปลอมอะไรตรงห้องน้ำอ่ะเพื่อนปิดประตูทำไม อะไรอ่ะมีสิ่งแปลกปลอมตรงห้องน้ำข้างบนนี้เหรออ๋อนี่ไงเพื่อนเราเคลียร์แล้วโอเคเพื่อนคนนี้เราเคลียร์แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันคือสิ่งแปลกปลอมไงและดูเหมือนกับว่าห้องใต้ดินเนี่ยที่เรามาซ่อมไฟอุ้ยนี่ไงสิ่งแปลกปลอมเห็นไหมทุกคนแล้วก็ทำการเคลียร์มันออกไปโอเคตรงนี้เราก็ทำการเคลียร์ออกไปแล้วนะทำไมรู้สึกว่าสิ่งแปลกปลอมมันเยอะจังเลยล่ะเฮ้ยในบ้านหลังนี้และดูเหมือนกับว่าในโรงรถก็มีสิ่งแปลกปลอมอีกแล้วมันคืออะไรมันคืออะไรเพื่อนเพื่อนดูหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อนเอาเพื่อนปิดตาอุ้ยรถเหรอแล้วเออรถรถคือสิ่งแปลกปลอมเหรอหรือเราสามารถขับรถไปได้เลยเหรอหรือไงหนีผ่านประตูหน้าอ๋อนี่ไงเราสามารถเคลียร์แล้วทุกคนนี่เราเคลียร์ได้แล้วเฮ้ยเอ้าอ๋อเหมือนกับว่าเราเคลียร์ได้แล้วไงแล้วมันขึ้นว่าหนีผ่านประตูหน้าโอเค โอเคทุกคนเหมือนกับว่าเราแบบว่าชนะแล้วนะในที่สุดเราก็ออกมาจากบ้านนั้นได้แล้วนี่เดี๋ยวให้ดูสภาพบ้านสภาพบ้านที่เราเข้าไปเมื่อกี้นี้ก็คือบ้านหลังนั้นแหละทุกคนซึ่งมันเป็นบ้านที่หลอนมากๆเลยอะ่ะพอเราเล่นจบเนี่ยเราก็จะได้แต้มตรงนี้มาเห็นไหมแปดสิบเจ็ดแต้มซึ่งแต้มนี้เนี่ยเราสามารถเอามาซื้อชีวิตได้นะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคิดว่าในแมปนี้เนี่ยก็น่าจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆแต่รู้สึกว่าเราไม่เจอผีสองตัวนี้นะเนี่ยไม่เจอผีคานนะผีคานไม่เจอนะแล้วก็ผีคุณลุงคนนี้ก็ไม่เจอนะเราเจอแค่ผีหมีแล้วก็ซีกแล้วก็ผีตัวนี้ที่ติดบั๊กจำได้